สวัสดีครับ พี่โอ LALAPIX นะครับวันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาทัวร์โรงงานของเรานะครับ ว่าทำไมลูกค้าหลาย ๆ ท่านถึงชื่นชอบในคุณภาพสินค้าของ LALAPIX วิธีการผลิตของเราเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในห้องพิมพ์นะครับ เรามีเครื่องจักรมูลค่ากว่า 30 ล้านบาทเลยนะครับผม และเครื่องจักรที่เรายืนอยู่ตรงนี้มีชื่อว่า HP Indigo เป็นเครื่องจักรที่ได้รับการยอมรับจากทั่วโลกว่าเป็นเครื่องพิมพ์ที่มีความคมชัดให้สีสันที่สวยงาม เครื่องยนต์กลไกของเครื่องจักรตัวนี้นะครับ ตัวชุดทำหมึกสามารถพิมพ์ได้ถึง 7 สีแตกต่างจากเครื่องพิมพ์ทั่วไปนะครับ ชุดทำภาพเนี่ยเป็นหัวยิงเลเซอร์ครับ ก็จะมีการยิงเลเซอร์ลงมา หมึกเป็นลักษณะ electro ink เป็นหมึกน้ำครับ เวลาพิมพ์แล้วเนี่ยมันก็จะได้ภาพที่คมชัด เวลาเราพิมพ์บนกระดาษที่มี texture เขาก็ยังจะให้ผิวสัมผัสของกระดาษ texture นั้นอยู่ ก็เลยทำให้งานพิมพ์ของเราเนี่ยมีความนุ่มละมุนแล้วก็คมชัด LALAPIX เนี่ยนอกจากงานพิมพ์กระดาษสติ๊กเกอร์นะครับเรายังสามารถพิมพ์งานบนวัสดุต่างๆ ได้อีกหลากหลายยกตัวอย่างอันนี้ครับเป็นเครื่องพิมพ์ UV ใช้สำหรับพิมพ์พวกงานอะคริลิกแล้วเราก็จะมีเครื่องจักรที่ใช้สำหรับพิมพ์ผ้าพิมพ์หนังอีกด้วยนะครับหลังจากที่เสร็จสิ้นกระบวนการพิมพ์แล้วนะครับเราก็จะเข้ามาสู่กระบวนการหลังพิมพ์ก็คือจะเริ่มต้นด้วยการตัดก็จะมีการตัดโดยใช้เครื่องตัดเลเซอร์ตัดด้วยใบมีดตัดด้วยกิโยตินหรือแม้กระทั่งการใช้เครื่องปั๊ม die-cut ทำเป็นบล็อกมานะครับ หลังจากที่ลูกค้าทำการสั่งซื้อเข้ามาผ่านเว็บไซต์ LALAPIX ระบบก็จะส่งคำสั่งซื้อและก็ไฟล์งานพิมพ์ของลูกค้าเข้าสู่กระบวนการผลิตของเราทันทีทำให้การผลิตของเราเนี่ยครับค่อนข้างจะรวดเร็วนะครับและก็มีประสิทธิภาพ ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับก็คือพื้นที่ที่ทำการ QC และจัดส่งสินค้าของ LALAPIX ทั้งหมดสินค้าทุกชนิดก็จะถูกทำการตรวจสอบคุณภาพแพ็คอย่างดีขึ้นอยู่กับชนิดสินค้า เพื่อให้ได้มั่นใจว่าสินค้าทุกชนิดที่ลูกค้าสั่งจะถึงมือลูกค้าในสภาพสมบูรณ์ 100%และสิ่งสุดท้ายนะครับที่จะไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือทีมงานของ LALAPIX ทุกคนที่มีความรักและความใส่ใจในการผลิตสินค้าทุกชนิดทำให้เราได้สินค้าที่ดีและมีคุณภาพครั้งหน้านะครับถ้ามีเพื่อนๆคนไหนครับอยากจะดูการผลิตสินค้าชนิดไหนเป็นพิเศษให้คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยครับเดี๋ยว LALAPIX จะจัดให้ครับ